สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในส่วนของการเขียน introduction นะคะ เอ๊ะแล้ว introduction เนี่ยคืออะไร พวกเราสงสัยไหมคะว่า introduction คืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ ในการเขียนนะคะ introduction ก็คือบทนำนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูส่วนประกอบของส่วนเนื้อหากันก่อนนะคะ ที่ครูจะพูดในส่วนของ introduction นะคะ ในส่วนเนื้อหาของบทความเชิงวิชาการนะคะ นักเรียนจะประกอบไปด้วย 1. บทนำ ในตัวของบทนำมีอะไรบ้าง มีที่มาและความสำคัญ มีวัตถุประสงค์ มีความสำคัญของการศึกษาค้นคว้า ซึ่งความสำคัญของการศึกษาค้นคว้านะคะ ก็คือประโยชน์นั่นเองค่ะ มีขอบเขตของการศึกษาค้นคว้า มีสมมุติฐาน ในงานของนักเรียนอาจจะมีการตั้งสมมติฐานหรือไม่มีก็ได้นะคะ และก็มีนิยามศัพท์เฉพาะ ข้อที่ 2 คือ Review of Literature ตัวนี้เราเรียกอีกอย่างว่าวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องหรือเอกสารนะคะ หรือเอกสารที่เกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ประกอบไปด้วยแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในส่วนของ Review Literature นะคะ ต่อมามาดูค่ะ ส่วนที่ 3 คือวิธีดำเนินการศึกษาประกอบไปด้วย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ในการศึกษาค้นคว้านะคะ งานของนักเรียน นักเรียนจะต้องมีประชากรมีกลุ่มตัวอย่าง ถ้าไม่มีประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ก็จะเป็นในลักษณะของการศึกษาค้นคว้าจากเอกสารจากทฤษฎีต่างๆนะคะ ทั้งนี้จะต้องมีเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล มีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจน และมีวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ต่อไปในส่วนที่ 4 ค่ะ เป็นผลการศึกษาค้นคว้า ตัวนี้นะคะนักเรียนจะเป็นการนำเสนอผลการศึกษาซึ่งต้องสอดคล้องกับตัวอะไรคะ กับวัตถุประสงค์ เพราะนั้นตัวผลจะต้องมาสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่นักเรียนตั้งไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สรุปผลการศึกษาค้นคว้าอภิปรายผลและข้อเสนอแนะนะคะ ในส่วนนี้นะคะนักเรียนจะเป็นการนำเสนอผลการศึกษาค้นคว้าโดยนักเรียนจะต้องสรุปประเด็นสำคัญนะคะ ให้เหตุผลหรืออ้างอิงประกอบและเสนอแนะเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ หรือการศึกษาค้นคว้าต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเนื้อหา ส่วนเนื้อหาจะเป็นส่วนที่2นะคะ ในองค์ประกอบของการเขียนบทความที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งครู 4,000 คำนะคะ ทีนี้นะคะตัว introduction คืออะไร ตัว introduction นะคะจะทำให้ผู้อ่านเห็นถึงที่มาและความสำคัญของปัญหาในการศึกษาค้นคว้า โดยนักเรียนอาจจะสังเกตจากสิ่งที่ใกล้ตัวหรือประสบการณ์นะคะ เพราะนั้นตัวที่เราจะเขียนบทนำได้นั้น เราจะต้องมีการพิสูจน์แนวคิดหรือทฤษฎีต่อยอดจากการศึกษาค้นคว้าอื่น หรืองานวิจัยที่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเขียนที่มาและความสำคัญได้หรือเขียน introduction ได้นั้นนะคะ เราจะต้องไปทำไมคะ ศึกษาค้นคว้าจากงานที่มันมีอยู่แล้วนะคะ หรือศึกษาเอกสารต่างๆ ทฤษฎีต่างๆ แล้วเราเอามาสรุปมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์นะคะ มาสร้างองค์ความรู้นะคะว่ามันคืออะไรนะคะ หลักการของการเขียนวัตถุประสงค์เมื่อสักครู่นี้ที่ครูบอกว่า เวลาที่เราจะเขียนในส่วนของเนื้อหาซึ่งเป็นส่วนที่2นะคะ การเขียนวัตถุประสงค์นักเรียนจะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะวัตถุประสงค์มันจะเป็นสิ่งที่ จะทำแนวทางในการศึกษาค้นคว้าบอกปัญหาต้องการหาคำตอบอะไรนะคะ มันจะอยู่ในกรอบของชื่อเรื่อง และที่สำคัญต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อ ควรจะเขียน 3-5 ข้อ แต่วัตถุประสงค์ที่ดีที่สุดก็คือ 3 ข้อกำลังดี ในตัวสมมุติฐานนักเรียนจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าตัวสมมุติฐานนี้นะคะ จะเป็นการคาดเดา คำตอบของปัญหาไว้ล่วงหน้าอย่างมีเหตุผลนะคะจำไว้ว่าเป็นการคาดเดาคำตอบของปัญหาไว้ล่วงหน้านะคะ ทีนี้ในตัวของขอบเขต ขอบเขตจะต้องไม่กว้างหรือแคบเกินไป เพราะนั้นการเขียนขอบเขตนะคะ ก็จะมีการเขียนขอบเขตเป็นเวลาคือระยะเวลาเท่าไหร่ ตัวแปรมีตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม แล้วก็ขอบเขตเครื่องมือที่ใช้ เราจะใช้อะไรในการศึกษาค้นคว้านะคะ หรือสถานที่เราจะใช้สถานที่ไหนในการศึกษาค้นคว้า ตัวนี้คือขอบเขตของการศึกษานะคะ ก็คือต้องไม่กว้างหรือแคบเกินไป บอกว่าเราจะศึกษาอะไรไม่ศึกษาอะไร ทีนี้ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าความสำคัญของการศึกษานะคะ ตัวนี้นักเรียนจะต้องเขียนอย่างไร นักเรียนจะต้องบอกแนวทางให้เห็นผลของการศึกษาให้มันสอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์ และต้องบอกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อใคร และสามารถนำผลการศึกษาค้นคว้าไปใช้ต่อได้อย่างไรนะคะ นี่คือตัวที่เป็นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ทีนี้ตัวนิยามศัพท์เฉพาะ นิยามศัพท์เฉพาะคือนักเรียนจะต้องเขียนขึ้นเอง ชัดเจนเข้าใจง่าย นิยามตามไหน ตามลักษณะและเนื้อหาที่จะศึกษาก็คือให้ความหมายนะคะ ตามลักษณะและเนื้อหาที่จะศึกษาและต้องไม่ขัดแย้งกับหลักทฤษฎีหรือข้อเท็จจริงทั่วไป สมมุติว่า เราพูดถึง นะคะ ขอโทษนะคะ สมมุติว่าเราพูดถึง นักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียน นะคะ เพราะฉะนั้นนิยามศัพท์เฉพาะนะคะ นักเรียนของเราหมายถึง นักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนโชคชัยสามัคคีนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนิยามศัพท์เฉพาะที่เราเป็นไงคะ บัญญัติขึ้นเอง ชัดเจนเข้าใจง่าย นิยามตามลักษณะและเนื้อหาที่จะศึกษา สมมติว่าในหัวข้อของเราเราศึกษาความพึงพอใจของการ จัดการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนโชคชัยสามัคคี เพราะนั้นนักเรียนก็จะหมายถึงนักเรียนโรงเรียนโชคชัยสามัคคีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เราเรียกว่าในส่วนของนิยามศัพท์นะคะ ทีนี้เวลาที่คุณเขียนที่มาและความสำคัญ ครูได้ให้นักเรียนเขียนตัวพีระมิดหัวกลับไปแล้ว ได้แบ่งย่อยไปแล้วนะคะว่า จากกว้าง นะคะ จากกว้างมา แคบนะคะ จากกว้างมาแคบเนี้ยนักเรียนใส่หัวข้ออะไรไปบ้าง ในตัวของที่มาและความสำคัญนะคะ ส่วนนี้มันแสดงถึงอะไรคะ ความสำคัญของปัญหา เพราะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนอะไรคะ อธิบายให้ผู้อ่านทราบที่มาของปัญหา แสดงให้เห็นความสำคัญของปัญหา ระบุปัญหาและเหตุผลความจำเป็น ที่จะต้องศึกษาค้นคว้าเพื่อคำตอบให้มันละเอียดชัดเจน ดังนั้นแนวทางในการเขียนความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา หรือที่มาและความสำคัญใน ของปัญหานะคะ ในบางกรณีเนี่ยเราจะต้องสืบความถึงปรากฏการณ์หรือเรื่องราวที่ผ่านมา เราเรียกว่าภูมิหลัง นะคะ background problem ของปัญหาหรือเรื่องที่เราจะศึกษาค้นคว้า เพราะฉะนั้นบางกรณีเราก็ต้องบรรยายถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ ทางประชากร สังคมการเมืองหรือเศรษฐกิจอย่างย่อๆนะคะ หรือบางกรณีเราอาจจะต้องบรรยายพาดพิงถึงด้วยว่าใครเป็นคนศึกษาวิจัย หรือทำ IS นะคะ หรือศึกษา Independent Study ในทำนองนี้ไว้แล้ว เรื่องลักษณะคล้ายๆนี้ไว้แล้ว แล้วมีที่ไหนบ้าง เขามีข้อค้นพบอะไร เขามีองค์ความรู้ใหม่ยังไง แล้วของเขาเนี่ยมันมีจุดอ่อนหรือประเด็นข้อสงสัยอะไรที่เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมให้ชัดเจนขึ้นอีก เช่น เหตุผลในแง่ความแตกต่างเรื่องเวลาหรือความต่างพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ จึงต้องทำการวิจัยเพื่อให้เกิดความรู้ที่มันชัดเจนถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบของการเขียนบรรยายความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เราอาจจะเขียนได้ถึง 2 ลักษณะ 2 ลักษณะก็คือเป็นข้อความทางบวก กล่าวว่าคือระบุอะไรคะ ปัญหาว่าปัญหาเรื่องที่ศึกษาค้นคว้านั้น มันมีความสำคัญยังไงบ้าง แล้วอีกลักษณะหนึ่งเป็นข้อความในทางลบ คือระบุว่าถ้าหากเราไม่ทำการศึกษาค้นคว้าในปัญหานี้แล้ว มันจะเกิดผลเสียอะไรบ้าง นี่เป็นลักษณะของการเขียนที่มาและความสำคัญอย่างละเอียด จากที่เราเอาตัวที่เราเขียนในพีระมิดหัวกลับ จากนั้นเราจะมาเขียนเป็นความเรียงในลักษณะเช่นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนสรุปในการเขียนที่มาและความสำคัญนะคะ หรือตัว introduction นั่นเองค่ะ